My life be like, ooh, yeah. My life be like, ooh, yeah. Yeah.
สวัสดีครับ RCTV ฮะ แล้วที่สำคัญนะฮะ RCTV เขารอ EP 6 CS t o g e นะ มี test ได้ด้วย แล้วมีเรื่องราวของ CS t o g e ที่จะออกวางปลายปีพบกันที่ EP 6 และที่สำคัญนะ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ผมมากับแอดมินสาวสวยนะของแฟนเพจ RC Hobby World นะ คุณจ๊อบครับผม
สวัสดีค่ะก๊อฟ RC Hobby World ค่ะ
เป็นไงบ้างฮะ เห็นมีกิจกรรมช่วงนี้ RC Hobby World
ใช่ค่ะ กิจกรรมของเรานะคะที่ออกไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นการตอบคำถามง่ายๆค่ะว่า title ของ RCTV Thailand นะคะ เป็นรถรุ่นอะไรนะคะ
หมายถึงในรายการนั้น EP 5 ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เป็นรถรุ่นอะไรนี่ก็ง่ายมาก
แล้วก็อยากจะแจกนิดนึงค่ะ
ๆง่ายๆ แล้วทีนี้แจกอะไรฮะ สมมติคนที่ตอบถูก
รางวัลของเรานะคะก็จะเป็น KASEMOTO นะคะ รุ่น S03 ค่ะ
ก็คือแจกเจ้าคันนี้ให้ไปเลย พร้อมอุปกรณ์ไหมฮะ
พร้อมค่ะก็คือผู้ที่ได้รางวัลไปนะคะ พร้อมเล่นเลยค่ะ drift มันน่าดูค่ะตัวนี้
อันนี้แสดงว่าทุกคนต้องอยากได้ ยังร่วมสนุกกันได้ไหม เห็นบอกว่ามีขยายเวลา
ค่ะ เนื่องจากนะคะว่าตอนนี้ค่ะ ทางแอดมินเองนะคะ คือทางก๊อฟเองเนี่ยยืดเวลาให้กับแฟนเพจทุกท่านนะคะ เข้ามาตอบ
เลยฮะ
ได้เลยค่ะ เข้ามาตอบได้เลยนะคะว่า title รถรุ่นอะไรนะคะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ
ครับผม อันนี้ก็เชิญที่ Hobby World แล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่นี้ ผมจะบอกว่าผมมี gift voucher มาแจกพวกคุณทุกท่านด้วยนะ มูลค่าสูงนะ ทั้งหมด 2,000 ใบ นี่นะ นี่เป็น gift voucher นะ บัตรส่วนลดเงินสด มูลค่า 200 บาท 2,000 ใบเท่าไหร่ฮะ
โอ้
2,000 ใบนี่กี่บาท
400,000ได้ไหมคะ
400,000 บาทถ้วนนะ ร่วมกับทาง RC CORE magazine นะ แจกอย่างไรบ้างนี่เป็นบัตรส่วนลดเงินสดนั่นหมายถึงว่าคุณเอาบัตรนี้มายื่นใช้แทนเงินสดได้เลย ลดไป 200 บาทนะ แล้วการซื้อนะ เงื่อนไขก็คือคุณซื้อถึง 1,000 บาทก็ใช้ได้ง่ายๆฮะ อันนี้ง่ายไหมฮะ
เราทำ ง่ายค่ะ จะทำยังไงถึงได้คะ
ทำยังไงถึงได้ อันนี้คุณไปซื้อ magazine RC CORE เขาแจกฟรีฮะ เล่มเดือนธันวาคมเขาแจกฟรี และที่สำคัญเขามีกิจกรรมใน RC Hobby Thailand ร่วมเล่นกันได้เขาก็มีแจกอีก ใครที่สนใจซื้อของเล่น RC เพราะฉะนั้นพลาดเจ้าบัตรนี้ไม่ได้นะฮะ ที่สำคัญตอนนี้เราอยู่นี่ฮะ RC Studio RC Studio เขาเปิดทำการวันที่ 25 นะฮะ ประชาสัมพันธ์นิดนึง 25 ธันวาคม Merry Christmas สำหรับทุกท่านนะ และที่สำคัญวันที่ 1 วันที่ 31 ธันวาหรือวันที่ 1 มกราปีหน้า 23 เขาไม่ได้ปิดทำการนะฮะ คุณมาช้อปปิ้งตลอดปีใหม่ มีการอีเวนต์ มีซานต้า gift set นะมากมาย คุณก๊อฟว่างไหมช่วงปีใหม่
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะห ของเล่นสักชิ้นให้กับเด็กๆ มาที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ
มาที่นี่ได้เลยเขามีบริการห่อของขวัญด้วย มีจับฉลากผมไม่แน่ใจว่ามันจะเยอะมากจริงๆว่ามีกี่รายการนะที่ติดตามกันได้เรื่อยๆ
ได้ค่ะและอย่างนี้ต้องติดตามได้ที่ไหนคะ
ส่วนวันนี้ ติดตามได้ที่ RC Hobby Thailand นะจริงๆของคุณก็อาจจะมีข่าวสารของพวกเราด้วย
ติดตามได้เลยค่ะ
ติดตามได้เหมือนกันที่ไหนฮะแฟนเพจล็อกอินที่ไหน
RC Hobby World นะคะ อย่าลืม
โอเค วันนี้อยากให้เห็นบรรยากาศนิดนึงที่เรามาถ่ายทำกันตรงนี้เพราะเสียงมันจะแทรกตลอดนะ ตรงนี้แพนไปดูได้นะบรรยากาศตรงนี้ยังน้ำท่วมอยู่เลยนะ บนถนนเพชรเกษมนะซอย 91 นะติดถนนใหญ่ตรงนี้นะ น้ำท่วมสูงนะประมาณหัวเข่านะ แต่ช่วงนี้เป็นข่าวฝากถึงจะหมดลงผมมีช่วงพิเศษ นั่นก็คือคุณต่อ RCTV จะมาโชว์นะช่วงสันทนาการลีลาการเล่นเฮลิคอปเตอร์นะเดี๋ยวชมช่วงท้ายรายการ วันนี้พวกเราสองคนต้องลาไปก่อนนะแล้วพบกันหลังน้ำลดนะขอให้ทุกคนมีความสุขทุกคนครับ
ลาไปแล้วค่ะ
Be like,
ดีๆค่ะ
สวัสดีครับ
yeah. My life be like, yeah.
2 3
My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, Lord, if you see me, please come my way. Leaving breadcrumbs for when I stray.
ต่อเราเล่นต่อ
Sacrifice and the price you pay. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. My heartfelt desire be more like you. Try not to put the fire in the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and staying candid. Reflecting all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Finding comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is Fontaine, spinning in monsoon and grinning this high octane. Explosive how I came. Rolling down the hills cause life's a hassle. Encircled by my folly like a moat around a castle. Stay afloat, catch a second wind, thin is the air I breathe. Teary eyed, nose running, wipe the snot on my sleeve. I'm calling on the Savior to be all that I need. Please forgive me my behavior.